และอย่างหนึ่งนะครับที่ห้ามพลาดเวลามาจอร์แดนคือต้องขึ้นมาที่นี่
เมาท์โฮมันคือสถานที่สำคัญสำหรับสองศาสนา ศาสนายิวและศาสนาคริสต์
แต่อยู่ในแผ่นดินของอิสลามนะ
อย่าลืมจอร์แดนติดกับอิสราเอล มีเดดซีกัน ย้อนกลับไปก่อนยุคโมเสส สามพันสามร้อย ปี โมเสสพาชาวยิว อพยพหนีจากอียิปต์ขึ้นมา ขึ้นมาบนเขาแห่งเนี้ย แล้วก็มาชี้ให้ชาวยิวดูว่าเนี่ย เธอดูสิ ตรงนั้นเนี่ยคือแผ่นดินที่พระเจ้ามอบให้เรา
Promised Land
เยรูซาเล็ม
อา
เอ่ อ เป็นดินแดนพันธสัญญาใหม่ แล้วข้างหลังเนี่ยเขาสร้างไว้เห็นป่ะ ไม้เท้าโมเสส ไม้เท้าสารพัดนึกที่พระเจ้ามอบให้ โยนลงพื้นเป็นงู เสกน้ำจากอ่างศิลา ยกขึ้นปุ๊บแหวกทะเลแดง พาชาวยิวข้ามทะเลแดงมา ทหารอียิปต์ตามมากึกกึกกึกน้ำแม่งท่วมตายกันหมดเลยทหารอียิปต์อ่า
ซึ่งตรงนี้คือพื้นที่ที่ถ้าสมมติมาจอร์แดนยังไงก็ต้องมานะ
ต้องมาเพราะว่ามีความสำคัญ
นี่
จริง ๆ แล้วสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอที่สองก็เสด็จมานะ
ครับ อ่า
แล้วก็สันตะปาปาพระสันตะปาปาอีกหลายพระองค์เนี่ยก็เสด็จมาเพราะถือว่าเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของคนคริสต์และคนยิว และที่สำคัญที่สุดนะ อีกอย่างนึงคือมีการสร้างวิหารต้องบอกว่าปัจจุบันบูรณะจนใหญ่โตอลังการมาก เชื่อป่ะย้อนกลับไป ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วพี่มาตั้งแต่ไม่มีหลังคา และด้านในตัวประรำพิธีเนี่ยเชื่อว่าเขาว่ากันว่านะ เป็นจุดที่ฝังพระศพของโมเสส
อ่า ว่ากันว่าแบบนั้น
ว่ากันว่าแบบนั้น ส่วนไม้เท้าโมเสส หลายคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าอ้าว
ครับ
แล้วไม้เท้าโมเสสไปอยู่ไหน โอ้โห มันตกทอดมาเรื่อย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 แต่มันมีบันทึกของในสุเหร่าเซนต์โซเฟียที่ประเทศตุรกีว่ากันว่า
อ่า
ปัจจุบันไม้เท้าโมเสสถูกเก็บอยู่ในพระราชวังท็อปกะปือ
ที่ไหนอ่ะ
ตุรกี อิสตันบูลหรือคอนสแตนติโนเปิลในอดีตนั่นเอง ถึงบอกว่าความสำคัญของประเทศในกลุ่มแถบนี้ยิว คริสต์ อิสลาม แยกกันไม่ออก
ตรงนี้ที่เราขึ้นมาเนี่ยนอกจากจะเป็นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แล้วนะผมบอกเลยว่าวิวคือสุดยอด
หลักล้าน Lake ไทบีเรียส เจริโคเห็นไหม
เฮโคนี่อยู่อิสราเอล
ใช่ นี่เยรูซาเล็มนี่
นี่อิสราเอลอิสราเอล
เบธเลเฮม เดดซีเนี่ยเห็นไหมซีเนี่ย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 เออเออใช่
นี่เดดซีทะเลใต้
ถูกต้อง เขาบอกว่าวันในวันที่อากาศเปิดฟ้าแจ่มใสเนี่ยนะ เห็นถึงเยรูซาเล็มเลยนะ
อืม
เออ เยรูซาเล็ม Mount of Olives สี่สิบหก
อ๋อสี่สิบหกกิโลเอง
ใช่ และเยรูซาเล็มเนี่ยนะเป็นเมืองที่สำคัญมากๆสำหรับสามศาสนานะคือยิวคริสต์และอิสลาม เพราะว่าหนึ่งนะเขาเชื่อว่าเป็นที่กำเนิดของศาสนายิวใช่ไหมเป็นจุดกำเนิดของศาสนาคริสต์และที่สำคัญมีความสำคัญกับศาสนาอิสลาม เพราะว่านบีมูฮัมหมัดเนี่ยนะออกเดินทางกลางดึกจากนครเมกกะ เดินทางเพื่อมายังเยรูซาเล็มเพื่อมารับบัญญัติจากพระเจ้าที่นี่ ใช่
นี่ขึ้นมาตรงนี้ก็คือเห็นได้หมด